อยากได้อยู่ใกล้ๆกับหลาน
คิดถึงโอ้โหไม่ได้เจอกันนาน
อืม
ก็ไปไม่ไหว
ถึงบ้านผู้ใหญ่หมู่สี่แล้วฮะพี่ครับรู้จักผู้ใหญ่หมู่สี่อยู่ไหมครับ เหรอเนี่ยผมจะไปบ้านเลขที่หกสิบห้า หมู่สี่
ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อสมปองยอดดำเนิน
ไปเส้นนี้ไป แล้วก็มันมีซอยไปแล้วก็ถามว่าบ้านนายสมปองยอดดำเนิน ไปตรงนี้ไปเส้นทางมันจะมีทางไปอย่างนี้แล้วก็ มาอีก
นับไปเลยค่ะซ้ายมือหลังที่เจ็ด
อ๋อรับมือหลังที่เจ็ด
ค่ะมันจะมีต้นมะขามอยู่หน้าบ้าน
ที่แม่ชื่อนวลจันทร์นะ
ใช่
บ้านแม่นวลอยู่หลังไหนครับ นวลจันทร์นะฮะที่เปลี่ยนเป็นพัชราพรพลานิสงส์ หลังเนี่ยนะหลังที่เขียวๆนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับได้ เดี๋ยวค่อยแนะนำเราขับจอดตรงนี้ทางจอดตรงนี้แหละ
ใครมาจอดบ้านกูวะ เปิดตัวเองด้วยนะ
อ้าวเก๋าอ่ะ เดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวค่อยดับ สวัสดีครับ คุณนวลจันทร์อยู่ไหมครับ คุณนวลจันทร์เหรอ พอดีผมมาจากเพจลุงแอป อีจันนะฮะมันมามาตามหาคน พอดีย่า ย่าชื่อย่ามัดโพโตเขาจะตามหาหลาน
คือมาหอดพี่
เออเขาจะตามหาหลาน
อืม
ใช่ไหมหลานชื่อสมปอง
จ้าจ้า
ยอดดำเนินป่ะ ใช่ไหมหลานชื่อสมปอง
จ้าจ้า
ยอดดำเนินป่ะ
ลูกไส้
ใช่ไหมที่พ่อเขาเสียไปแล้วก็ไม่ไม่ได้ติดต่อย่าเลย
แมนอืมคือมาหอดพี่คือมาถึก
ฮะ
คือมาถึก
ก็ผมเก่ง
ตี
อืม
ตบมือให้หน่อย
แม่เขาชื่ออะไรแม่เขาชื่ออะไร
นวล
ชื่อนวล
จ้ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรปะย่า
จริงมันนะ
อืม
ไม่รู้แต่จะเรียกมันมันชื่ออีนวลอีนวล
อ๋อชื่อนวลนะอ่าชื่อนวล อ่าแล้วตอนนี้สมปองไปอยู่ไหน
สมปองอยู่ขอนแก่นจ้ะ
แล้วทำงานขอนแก่นนะ
จ้ะ
มีครอบครัวไหม
มี
โอ้
มีเมียอยู่ลูกเพิ่งคลอดได้สามสี่วันเอง
มีลูก โอ้ my god
อ่าแล้วสมสมปองทำงานอะไร
อันอยู่ร้านกาแฟอยู่ของกรมป่าไม้อยู่ในมอ
อยู่ในมอ
จ้ากาแฟอันของเงินกรมป่าไม้อีหยังเขาเอิ้นนั่นล่ะแกสิอยู่ในมอ
อ๋อขายกาแฟ
มอเป็นเป็นมออะไรมออะไรมออะไร
จ้า
มหาเอ้ยมหาลัยราชภัฏ
อยู่ในมหาลัย
ราชภัฏบ่
ในมหาลัยบ่แม่นราชภัฏแกสิหยุดแกสิหยุดมื้ออื่นวันพุธ
และและ จะหยุดอะไรวันพุธ
หยุดพรุ่งนี้
แม่นหยุด วันพุธแกหยุด เราเป็นหยังบัดนี้
ก็ย่าเขาก็อยากจะตามเขาก็เลยให้หลาน
ติ เรายังมีชีวิตอยู่บ่
แปดสิบสี่ยังยังไม่ตายเขาบอกว่ามันไม่มีหลานไม่กลับมาหากันเลยว่าดีอีก้ไม่นานก็จะตายอยู่แล้วทำไมมีไม่มีใครเลยแล้วอ้าวเราก็ไปถูกไหมเหรอบ้านเขาไปถูกไหม
โอ ติ เอาก็เคยก็ก็ก็ไปถืออยู่ไปมาย้ายมาตั้งแต่ปีพศพศสามสิบสาม
จะหรือจำไม่ได้แล้ว สามสาม
สามสามหนูยังไม่
แต่สมปองน้อยๆอยู่ย้ายมาอยู่
ยี่สิบเก้าปี ยี่สิบเก้าอ๋อก็นี่เขาบ่นหาสมปองก็บอกคุณ
จ้ะ โอ้
เขาจำย่าเขาได้บ่
บ่คือจำไว้เพิ่นเพิ่นน้อยๆจังจังสี่เลยพามา
แล้วพ่อเขาเสียไปกี่ปีแล้ว
พ่อเพิ่นเสียอันสามเจ็ด คือลูกลูกสาวหลาลูกสาวหลาได้หกเดือนพ่อตายเลยรัชดานั่น
สามเจ็ด
อ๋อแล้ว
น้องสมปอง
น้องสมปองก็
จ้าแม่ยิ่ง
คลอดคลอดมาตั้งแต่ตอนนั้น
แม่นคลอดได้หกเดือนพ่อก็มาตาย
อ๋อเท่ากับ
ย่าเราก็มาอยู่
เท่ากับลูกของคุณสุชาติมีมีสองคน
แม่นสองคนผู้หญิงกับผู้ชายสอง
อืมไอ้คือไอ้ไอ้น้องคนนี้เขาชื่อเปิ้ล
อ๋ออ๋อไอ้เปิ้ลกับพ่อกับไอ้สมปอง
อ่าเปิ้ลน่ะเขาเป็นเป็นลูกลุงเขาเขากลับไปบ้านกลับไปบ้านเจอย่าย่าบอกไม่มีไม่เห็นลูกไอ้ชาติมันมาหากูเลยไอ้ปองเขาคิดถึงประมาณนี้เขาเล่าให้ฟังนะว่าเดี๋ยวกูตายไปแล้วมึงก็ไม่ได้เจอกูแล้ว
พร้อมกัน แม่นลุงชาย อ๋อ จ้าจ้า อ๋อ
ไม่รู้เขาอยากเจอย่าป่ะ
ก็บ่เห็นเว้าหา
เห็นไม่ไม่คุยไม่ไม่ไม่พูดถึง
จ้า ก็คือว่าเพิ่นสิบ่บ่อยู่แล้วเด้คือว่าเพิ่นสิไปแล้วนะคือว่าสิเพิ่นสิบ่
ยังไม่ตาย
โอ้
เดี๋ยววันหลังผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเจอเขาไปหาคุณสมปอง
จ้า
ที่ขอนแก่นนี่แหละเดี๋ยวโทรหาเขา
แม่ลูกสิเอาเบอร์ให้
แม่แม่แม่เอาเบอร์มา
โอ้ยดีหลายเนาะ
โอ้ยนางนั่งมาฮอดถูกเนาะดีให้
ก็เลี้ยงเขามาแต่เล็กแต่น้อย
อืมเคยเลี้ยงเขาคิด
อยากจะเจออยากจะเห็น
คิด
อยากกอดหลาน
หลานไหม หลาน
อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อ หลับก็ฝันใจมันสั่นระรัว ใจฉัน
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณสมปอง ผมจากเพจลุงแอปอีจันเป็นเพจตามหาคน พอดีย่าคุณสมปองย่ามัดนะฮะที่อยู่ชัยนาทเขาจะตามหาหลาน เขาบ่นหาตั้งแต่พ่อตายไอ้หลานไม่มาเลยและอีกหน่อยไม่กี่ปีกูตายไปแล้วเนี่ยก็จะเจอหลานได้ยังไงอย่างเงี้ย ผมก็เลยมาตามให้เขาบอกว่าหลานชื่อสมปองยอดดำเนินแม่ชื่อนวลจันทร์ สวัสดีครับคุณสมปอง เออตอนนี้ผมจอดรถอยู่ที่หน้า กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะอยู่ฝั่งนี้เลย ตรงข้ามร้านอะไรร้านกุ๊กมี ลาบก้อยต้มเนี่ย เชิญก่อนเชิญก่อนเชิญนั่งก่อน เมื่อวานเสร็จแล้วโทรโทรไปบอกน้องเลย เมื่อวานวินาทีแรกที่แม่เขาโทรมาบอกเราว่าว่าย่าตามหาความรู้สึกเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟัง
ก็ มันก็ ตื้อไปเลยครับผมว่า ตอนแรกแม่โทรมามีญาติมาถามหาก็เลยว่า ญาติทางไหนเนาะผมก็เลยคิดว่าแม่ก็เลยว่า ทางชัยนาทผมก็เลยคิดว่า เป็นญาติแน่นอน
ทำไมคิดว่าเป็นย่าเพราะ ก็ไม่คิดหรอกว่าก็จะเสียไปแล้วก็แก่มากแล้วอะ
ไม่ไม่ไม่ครับ ผมก็ยังคิดอยู่ว่า แกน่าจะยังอยู่อยู่แต่เราติดต่อกันไม่ได้
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอน
จำจำไม่ได้เลยครับแทบเพราะว่ามันเป็นเด็กมาก <laughs> จำได้แต่ <coughs> ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีไฟฟ้าได้ไปเอ่อ ก็
มันยังพันพัวเหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่เช้าเย็น
คิดถึงแกอยู่ครับ ถึงจะจำอะไรไม่ค่อยได้
สุขใจฟื้น
ดีใจไหมเขายังไม่ลืมเรา
ครับ
มันคง อยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทางขอเพียงสักครั้งได้พบเจอ กับบางคนที่ใจยังตกค้าง ก็ลมหายใจ จะจืดจะจางฉันยังรักยังหวัง ยังอยากพบเจอ
ก็ จำอะไรไม่ค่อยได้แต่ก็ยัง รู้ว่าโทรมาเมื่อวานก็ ก็ดีใจครับตื้นตันอยู่ก็
ฉันยังรักยังหวัง
ทำอะไรไม่ถูกเลย
ยังอยากพบเจอ อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล
ก็ มันตื้อมันทำอะไรไม่ออกครับ มัน พยายามจะข่มตัวเองไว้ไม่ให้ร้องไห้ตั้งแต่คุยโทรศัพท์แล้วครับ ก็ ดีใจครับ
อย่างน้อยๆเรายังมีญาติข้างพ่อนะ
ครับ
ในฐานะที่ย่าแล้วก็ลุงลุงเนี่ยพี่น้องของญาติเขาไม่เคยลืมคนชื่อสมปองยอดดำเนินเลย
ครับ
มีอะไรจะฝากคำพูดไปถึงย่าและก็ญาติญาติญาติพ่อ
ก็ คิดถึงย่าครับ อยากเจอ ผมก็ ไม่รู้จะทำไงผมก็ทำได้แค่นี้นะครับ ก็อยากจะเจอแก อีกอยู่สักครั้งหนึ่งครับ มันไม่ได้เจอกันนานมากครับ ย่า จำหน้าแทบจะไม่ได้เลยครับ มีรูปถ่ายอยู่ รูปหนึ่งอยู่หน้าศพพ่อ ผมก็จะนั่งอยู่ข้างหน้าย่าแล้วก็เป็นญาติญาติถ่ายรูปครับ
แล้วมีใครโทรบอกเราอะว่าว่ามีคนมาบ้าน
หลานค่ะ บอกว่าเพจเพจอีจันมาบ้านนะ เขาบอกว่ามาตามหาพี่กับน้องก็เป็นหนูกับพี่นี่แหละค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจพูดอะไรไม่ออกเลยไม่ทำอะไรเลย ร้องไห้ค่ะไม่คิดว่าค่ะ
เหรอ ดีใจไหมว่าย่าแล้วก็ญาติทางพ่อยังไม่ลืมพวกเรา
ดีใจค่ะ หนูก็เคยถามแม่ว่า พาไปหาย่าหน่อยย่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
และแม่ตอบว่าไง
แม่ก็ตอบว่าไม่ใช่สงสัยเสียแล้วหรออะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่แปดสิบสี่
ค่ะ
ใจจริงเราอยากเจอญาติพ่อบ้างไหม
อยากเจอค่ะ แต่ให้หนูไปคนเดียวหนูไปไม่ถูกเพราะว่าหนูเกิดมาก็ไม่เคยเจอ
เหรอ
ใช่ค่ะ มารู้อีกทีก็เห็นรูปที่ถ่ายเป็นอัลบั้มไว้นี่นี่เป็นรูปของพ่อที่เสียนะ หนูก็อยู่กับย่า ย่าก็อุ้มหนูอยู่นะโลงศพป้าก็บอกว่านี่คือย่า
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง
ก็ดีใจอะค่ะ ที่ยังไม่ลืมพวกหนู หนูก็รอรอรออยู่ว่าจะมีวันนี้ไหม แต่มันก็เป็นความฝันที่เป็นจริงที่ได้เจอย่าอีกครั้ง เพราะว่า โตมาก็ไม่รู้ว่าย่าคือใคร พ่อหน้าตาเป็นยังไงอะค่ะ ก็ไม่รู้ เวลาคิดถึงก็ไปดูแค่รูปอยู่ในบ้าน รูปพ่อ ค่ะ
แล้วตอนเด็กพ่อก็เสียแม่ก็ไม่อยู่นะ
ใช่
โดนเพื่อนเกเรบ้างไหม
ใช่ค่ะ โดนล้อว่าไม่มีพ่อไม่มีแม่อะไรแบบนี้ค่ะ
ตอนนั้นน้อยใจไหม
น้อยใจค่ะ
ชะตาแกล้งจนอ่อนล้า เหตุผ่านมาสุดใจฝืน โอ้อดีตมันคมคืน อยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทาง
คิดว่าถ้าไปเจอย่าสิ่งที่หลานสาวคนนี้อยากจะทำอะไรกับย่ามากที่สุด
อยากกอดย่า
ก็ลมหายใจ
อยากจะถามย่าว่าอยู่ยังไงสบายดีไหม
จะจืดจะจาง ฉันยังรักยังหวัง
เพราะไม่เคยเจอเลยค่ะ ก็อยากจะเจอบ้าง
ยังอยากพบเจอ
และพี่สมปองเขาโทรมาชวนเราไปหาย่าบอกว่ารายการลุงแอปอีจันเนี่ย จะพาไปหาย่าตอนนั้นเรารีบรับปากเลยไหม
รีบค่ะบอกว่าให้รีบว่างเร็วๆอยากไปเร็วๆบอกว่าให้รีบลางานหรือ ทำอะไรให้มึงให้มันเสร็จเร็วๆอยากไปแล้วอะค่ะ
เชิญเลยครับ ทุกคนพร้อมหมดเลยทุกคนพร้อมหมดแล้วอยากจะเจอน้องอยากเจอหลานอยากเจอหลาน
ไม่ต้องร้องอ่ะ ร้องก่อนแหละ